ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญซีรีส์วันนี้นะคะ แนะนำให้ฝึกตามนะคะเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากท่า cat and cow นะคะ หายใจออกค่ะแมวท้องแอนหลังเชิดหน้าขึ้น ตั้งส้นเท้าขึ้นนะคะหายใจออก ข้าโก่งหลังเก็บคางที่ปกตามองที่สะดือค่ะพาดหลังเท้าลงค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนขวาขาขวาขึ้นค่ะ1 2 3 4 5ยกขาขวาของเราขึ้นอ้อมมือขวาไปจับปลายเท้าแล้วยกขาขวาขึ้นค่ะ1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาซ้ายออกไปด้านหน้าค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้น ยกไปด้านหน้าค่ะ มองเข่าซ้ายมือซ้ายจับที่ ข้อเท้าซ้ายหายใจเข้าหายใจออกยกเท้าซ้ายขึ้น1 2 3 4 5วางมือลงค่ะ เหยียดขาขวาไปด้าน หลังค่ะ เหยียดข้างนะคะ ยกขาขวาขึ้นเอามือซ้ายอ้อมไปจับขาเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายกเท้าขวาขึ้นหาเพดานค่ะ1 2 3 4 5 ไม่เข้ากลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างนะคะวางเข่าขวาลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้าเหยียดเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ยกเท้าซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะเอาแขนขวาอ้อมไปจับปลายเท้า ซ้ายค่ะหายใจเข้าหายใจออกยกเท้าซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะค้างไว้1 2 3 4 5วางลงค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าอยู่ในท่าหมอบกราบสักครู่นะคะเป็นการ slow down นะคะเอาไว้3 2 1แล้วก็โยกตัวกลับขึ้นมา อยู่ในท่าโต๊ะเหมือนเดิมนะคะยกแขนขวาขึ้นสอดแขนขวาลอดใต้ แล้วเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะ1 2 3 4 5เตะขาซ้ายออกค่ะไปด้านหลังค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น นะพี่ดา ถ้าใครไหวนะคะยกแขนซ้ายขึ้น หาเพดานด้วยค่ะ1 2 3 4 5พักรอเข่าซ้ายมือซ้ายจับข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเตะเท้าซ้ายขึ้นหาเพดาน1 2 3 4 5หายใจเข้าวางมือค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะแขนซ้ายยกขึ้นแล้วลอดใต้แขนขวาค่ะ ศอกขวาตั้งขึ้นนะคะหายใจเข้าหายใจออกเดินแขนขวาไปด้านหน้านะคะค่อยขึ้นเป็นรูปถ้วยไว้ด้านบนศีรษะนะคะค้างไว้1 2 3 4 5เตะขาขวาออกไปด้านหลังนะคะตั้งชันเท้าซ้ายขึ้นนะคะทีนี้เราจะยกขาขวาขึ้นนะคะ1 2 3 4 5หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกแขนขวาขึ้นหาเพดานนะคะ1 2 3 4 5งอเท้าซ้ายไม่งอเท้าขวาเข้ามาหาลำตัวนะคะเราจะเตะเท้าขวาขึ้นหาเพดานเอามือขวาจับ เอา ลงชูวิธีราบหลังเท้าไว้นะคะ มือข้างนี้ไม่ค่อยนิ่งเท่าข้างเมื่อกี้เนาะ หายใจเข้าหายใจออก1 2 3 4 5วางเข่าวางเท้าลงค่ะ หายใจเข้าค่อยดาวเป็นท่า downward facing dog นะคะแล้ว3 4 5หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาหามือค่ะ ก้าวเท้าขวามาคู่เท้าซ้ายค่ะ ไปก้าวเท้าซ้ายมาคู่เท้าขวาค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นพนมมือสูงขึ้นหาเพดาน หายใจ เข้าสู่ท่าแพลง หายใจออกเข่าวางพื้นค่ะ หายใจเข้าดันตัวขึ้น หายใจออกกับสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ไม่กั้นลมหายใจนะคะดันสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ3 4 5หายใจเข้าก้าวเท้าขวาหามือค่ะ หายใจออกก้าวเท้าซ้ายที่เท้าขวาพับตัวลงหายใจออกยกลำตัวขึ้นมาค่ะ พับตัวลงมือวางข้างฝ่าเท้าหายใจเข้ายืดอก หายใจออกก้าวเท้าขวาไปด้านหลังก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังเป็นท่าแพลงเข่าอกคางวางพื้นค่ะ หายใจเข้าลากไปเท้ายกสะโพกขึ้น หายใจเข้าก้าวเท้าขวาหามือขวาก้าวเท้าซ้ายคู่มือขวาหายใจออก วาดแขนสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลง หายใจเข้างอเข่าลดสะโพกตั้งแขนขึ้นสุริยะนมัสการบีนะคะหายใจออกพับตัวลงมือวางข้างฝ่าเท้าค่ะหายใจออกยืดอกหายใจออกยืดเท้าขวาปล่อยเท้าซ้ายคู่เท้าขวา ไปสู่ท่าแพลงหายใจออกเข่าอกคางวางพื้นค่ะหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะเฉียงเท้าซ้าย 45 องศาก้าวเท้าขวามาหามือ ยกตัวของเราขึ้นมาค่ะ ให้สะโพกซ้ายกับสะโพกขวาอยู่ เป็นเส้นเดียวกันนะคะเข่าหน้างอนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกางแขนทั้งสองข้าง เป็นท่า นักรบสองค่ะ ยกแขนขึ้นวางมือลงข้อเท้าขวาส่งเท้าขวาไปด้านหลังเป็นท่าแพลงเข่ากลางวางพื้นหายใจเข้า dog หายใจออก downward facing dog ก้าว เท้าซ้ายหามือซ้าย ยกเข่า งอเข่าด้านหน้าลงแล้วยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้าคว่ำเท้าเอามือสองคว่ำเท้าซ้ายแล้วถอยเท้าซ้ายคู่เท้าขวาเป็นท่าแพลงเข่ากลางวางพื้นหายใจเข้าหายใจออกรอบหลังเท้าแล้วดันหน้าอกขึ้น แล้วดันสะโพกขึ้น3 4 5หายใจเข้าก้าวเท้าขวาหามือขวาก้าวเท้าซ้ายหามือขวาไปหาเท้าขวาค่ะ ยกสะโพกวาดแขนขึ้น หายใจเข้าหายใจออกลดมือลงค่ะ เราจะทำสุริยนมัสการซันบีอีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้างอเข่า ยกแขนขึ้นหายใจเข้า วางแขนระหว่างเท้าค่ะ หายใจออกส่งเท้าขวาเท้าซ้ายด้านหลังแล้วกลับโน้มตัวมาสู่ท่าแพลงเข่าอกคางวางพื้นค่ะ ยกลำตัวขึ้น ไปที่ท่า downward facing dog ค่ะ เท้าขวาคู่เท้าซ้ายหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกยกลำตัวขึ้นมาค่ะ นี่ถอยเท้าซ้าย ไปด้านหลังค่ะ ดันหัวเข่าขวาไปด้านหน้าค่ะแล้วยกแขนขึ้น ลงสูงค้างไว้1 2 3กลับมาตรงกลางค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาดันระหว่างมือวางตรงกลาง คู่กับเท้าขวาวางมือลงข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกแขน หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหลังแล้วโน้มลำตัวไปที่หัวเข่าซ้ายยกแขนสองข้างขึ้นประนมสูงค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะ งอเข่าลงสะโพกลงวาดแขนขึ้น หายใจออกยกลำตัวขึ้นแล้วลดมือลงกางขา อยู่ระหว่างแมทพอดีนะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางของเราเกี่ยวนิ้วเท้าไว้ค่ะสูดลมหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกก้มศีรษะและค่อยๆกางศอกออกนะคะ ให้ น้ำหนักเราเข้าใกล้กับหัวเข่าได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น สอดมือใต้ฝ่าเท้าค่ะ สูดลมหายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆก้มลงให้ได้มากที่สุดนะคะ 1 2 3 4 5ลายอยู่นะคะ หายใจออกก้าวเท้า หายใจเข้า บิดตัวไปทางด้านขวานะคะ พยายามดันก้นของเราไปด้านหลังนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน มองตามมือซ้ายนะคะ มือขวาจับข้อเท้าขวาไว้1 2 3 4 5หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา มือเท้าขวาขนานกับเสื่อยกเท้าซ้ายไปด้านหน้า90องศา หายใจเข้าหายใจออกโยกตัวออกทางด้านซ้ายแล้ววางมือซ้ายที่ข้อเท้าซ้ายค่ะยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ทำไว้1 2 3 4 5ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หมุนเท้าซ้ายมาแบบ ขนานกันกับเท้าขวาค่ะ ยกหมุนเท้าซ้ายขึ้น ไปด้านหน้าแล้วยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้ววางนิ้วซ้ายไว้ข้างนิ้วก้อยเท้าซ้ายค่ะ เอาที่เราทรงตัวอยู่ได้นะคะเรายกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ เอาแล้วที่เราไหวนะคะไม่ต้องฝืนเนาะหายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นหายใจเข้า บิดเท้าขวาทำมุม45องศาค่ะ สะโพกซ้ายกับสะโพกขวาตรงกันนะคะ ยกแขนขวาขึ้นหายใจออกยืดตัว ไปทางด้านขวา มือขวาไว้ มือขวาวางใกล้นิ้วก้อยเท้าขวาค่ะแล้วยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ1 2 3 4 5หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ ก้าวเท้าขวา ขึ้นเท้าซ้ายค่ะ ก้าวเท้า ขวาไปด้านหลังสูดลมหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงค่ะวางมือของเราด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ายืดอกหายใจออกก้มศีรษะลงมาหาพื้นค่ะ กดศอกไป ทิ้งศีรษะของเราลงมาหาพื้นค่ะศอกตั้งฉากนะคะ1 2 3 4 5หายใจเข้า เงยหน้าขึ้นค่อยๆยกตัวของเราขึ้นมาค่ะมือประสานกันไว้ด้านหลังนะคะสูดลมหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงก้มศีรษะของเราลงแล้วผลักแขน ข้าม ผลักแขนเท่าที่ทำได้นะคะให้รู้สึกตึงเนาะไม่รู้สึกเจ็บแป๊บนะคะ1 2 3 4 5หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะหายใจออกคลายมือออกนะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางของเราเกี่ยวนิ้วเท้าไว้นะคะสูดลมหายใจเข้ายืดอกหายใจออกกลางศอกลงด้านข้างก้มศีรษะลงต่ำลึกๆค่ะ1 2 3 4 5หายใจเข้า เงยหน้าขึ้นคลายมือออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออก ก้าวเท้า ขวาไปที่หลังห้องค่ะ ปลายเท้าขวาชี้ออก45องศาค่ะ สะโพกซ้ายกับสะโพกขวาตรงกันนะคะไม่บิดนะคะ พนมมือไว้กลางหลังค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวขึ้นแล้วพับลำตัวลง เหมือนเราอยากจะเอาหน้ามาไว้ที่หน้าขาซ้ายนะคะ กดขอบเท้าให้แน่นนะคะ ลงหาพื้นเท้า เหมือนเราอยากจะหมุนต้นขาด้านหน้าของเราออกนะคะแล้วบิดต้นขาด้านในของเราเข้านะคะ3 4 5หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะหายใจออกหมุนลำตัวไปด้านหลังค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ พนมมือไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ จะปรับสะโพกซ้ายกับสะโพกขวาให้อยู่ขนานกันนะคะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกยืดตัวไปด้านหน้า ค่อยๆพับลำตัวจาก เอวนะคะค่อยๆก้มลงหาหัวเข่าขวานะคะ หายใจเข้าแล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ก้าวเท้าชิดกันคลายมือออกค่ะ เอาฝ่าเท้าขวามาประกบไว้ที่ต้นโคนเท้าซ้ายค่ะ เราจะ เน้นการทรงตัวแล้วนะคะ แล้วพนมมือค่ะ1 2 3 4 5ยกมือพนมสูงค่ะ1 2 3 4 5คลายมือออกค่ะ คลายมือขวาจับหัวเข่าขวาค่ะ เอนยกแขนซ้ายขึ้นแล้วเอนลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ1 2 3 4 5คลายมือคลายแขนลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ยกเท้าซ้ายขึ้นมา ไว้ที่ต้นขาขวานะคะหายใจเข้าหายใจออกพนมมือค้างไว้3 2 1หายใจเข้าหายใจออกยกมือพนมสูงค่ะ1 2 3 4 5เอาแขนซ้ายจับที่หัวเข่าซ้ายแล้วเอียงลำตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ1 2 3 4 5คลายท่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ยก ขอพักหน่อยแป๊บนึง เอามือจับที่ข้อเท้าขวานะคะแล้วเอาส้นเท้าขวาวางที่หน้าขาซ้ายนะคะ ทิ้งเข้า ให้เข่าของเราพุ่งลงหาพื้นนะคะ แล้วพนมมือไปถึงกลางหน้าอกค่ะค้างไว้1 2 3 4 5ค่อยๆคลายมือออกค่ะเอามือขวาอ้อมไปจับปลายเท้าเอาไว้จับเอวไว้ค่ะหรือถ้าใครไหวจับปลายเท้าขวาไว้นะคะ งอเข่าซ้ายแล้วพับตัวของเราลงนะคะ มือซ้ายขยุ้มเป็นรูปถ้วย เห็นไหมคะว่ามือขวาเราจะสามารถจับปลายเท้าขวาได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกยืดเข่าซ้ายขึ้นนะคะแล้วพับลำตัวลงหาพื้นนะคะ1 2 3 4 5ค่อยๆงอเข่าซ้ายแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ วางแขนขวาลง เปลี่ยนข้างนะคะเอา ส้นเท้าซ้ายวางที่หน้าขาขวานะคะ เอา option เท่าที่ตัวเองไหวนะคะถ้าเอื้อมมือไปจับปลายเท้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ พนมมือ1 2 3 4 5อ้อมมือซ้ายใครไม่ได้แตะไว้ที่เอวซ้ายได้นะคะ ใครจับเท้าไหวจับเท้านะคะจับไม่ไหวแตะไว้ที่เอวก่อนเดี๋ยวพอเราก้มจะสามารถแตะเท้าได้เนาะค่อยๆฝึกไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆงอเข่าขวาแล้ว ก้มตัวลง พยุงมือขวาเป็นรูปถ้วยอย่าลืมเอามือซ้ายจับปลายเท้าซ้ายนะคะแล้วค่อยๆยืดขาขวาให้ตึงนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆก้มศีรษะลงหาเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะค้างไว้1 2 3 4 5ค่อยๆงอเข่าขวาแล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้น ปลายมือออกคลายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ